เฮ้ยจีนจีนเข้าเก่งจังวะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเฮีย
หมายถึงเข้าอะไรอ่ะ
เข้า
กูมี Spectre นะ
อย่าอย่าอย่า
มันอยู่ไหนอะ
อยู่ที่อยู่ที่จีแล้ว Spectre ที่มึงจี
ถ้ามาจากไหนนี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ยอยู่ด้านใต้
กระโดดลงมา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 
ด้านใต้ด้านใต้
อ๋อ
มีอันตีแล้ว
ขวาปะ
ไปละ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 
ตายนี่หว่า
ไปแล้ว
ปล่อยเลย
ตีนมาฮิว
ไม่ได้ตัวเนี้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
กูตาย
เจนไม่คนรับกรรมเลยอ่ะกูยิงบีมมา
อ้าว
แฮปปี้เออร์แล้วก็
เศษวอ
น้องจะบาย
ข้างบนนี้
บายแล้วบายแล้ว
เจสอยู่บี
เดี๋ยวข้าง
ติดสโลอยู่อะหันไปไม่ทันอะ
ตาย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 หมกหลบมุมก็ไม่ได้
คือมึงติดสโลอยู่หันไปช้ามากๆ
เออหันไปช้าคือดูอีแชมอยู่อ่ะ
อืมเพิ่งยิงแชมมา
เอาละ
โอดินตายละเออ
เจ๊งถู
ใกล้นะ
ทำไมมันตกทุกอย่างนี่คืออะไรนะ
หลังเจ็ด
อ๋อนี่ไง aggressive
What
สู้คนสู้คน
โอ้โอ้
ถ้าถ้ากลัวก็ไม่ได้เคลียร์กับหัวนะสโมกเอแล้ว
เยื่อ
สิบแปดเจ็ดสิบแปด
มองไม่เห็นนะ
โอ้เอาสักตัว
โอ้ตาย
มีเศษอีกนะมีแพ้
มะเหมี่ยวไอพ่อเขาเรียกว่าอะไรวะไอลุงลุงตายแล้วไอ้สัส
โอเคงั้นโฟกีไปก่อนเลยถ้าเหมือนกระดาษเข้าวะ
กระดาษมีนะ
เออเออเออจีนไปช่วยเอเลยเดี๋ยวเราอยู่นี่
อีมันก็ค่ะมันอยู่ไกลอ่ะอยู่ตรง
อ่า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยเอ้า
jett มาจากไหน
ไอ้เชี่ย
jett มาจากไหนอะ
jett บินมิดเหรอ
ชาร์ปเลยชาร์ปเลยเพื่อนรัก
ปืนมันกากเกินอ่ะ
มีเจ็ด
กำลังไป
คนนี้อยู่ไหนอะ
ชุบกูด้านหลังก็ได้แบบล่อ
ไม่รู้อ่ะ
มันอันติเนี่ย
กูว่าน่าจะลองไม่กระชอต
ลอง
มันหายไปไหนเราไม่รู้
เอ้าเอ้า
เอ้าสวย
โฟเอ้า
ชอ
กระดาษระวังกระดาษนำเดินทางกระดาษ
ชอ ตี้ไม่ตายอ่ะที่
เฮดช็อตเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้อีกตัวนึงไอ้ Jett อะมันยังอยู่ถ้า Jett บินแล้วก็ถือว่า
ชุดชาแบบเท่
ยังไม่จับมึงสักตัว
เอ้ายังไม่ตายเหรอเอ้ายังมีเหรอ
เป็นไร
jett โดดอยู่อะ
โอเคเดเซีย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ก็เมื่อกี้มีคนไม่ไปซีจริงๆนี่ไงหน้ากระดาษมันยิงทะลุกูไอ้เหี้ยแม่ม